ในปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับครบ หก รอบปีนักษัตริย์พอดีนะครับก็มี มีกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับที่มากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับในแต่ละจังหวัดที่จะมีการประกอบพิธีกันนะครับวัน วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็น เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าจัดขึ้นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยโดยจังหวัดบึงกาฬนะครับมีการจัดพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้เป็นประธานพิธีปลงผมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกาที่วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวง อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ นายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเมตตาจากพระราชภาวนาโสภณ เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ เจ้าอาวาสวัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นพระอุปัชฌาย์สามเณร โดยมีส่วนราชการผู้ปกครองเยาวชน ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน และพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี ซึ่งในช่วงเช้านายนครสิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีปลงผมนาค จำนวน เจ็ดสิบสาม นาค ซึ่งสามเณรจะได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และอยู่ในศีลาจารวัตรตามหลักปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ รวมเวลาทั้งสิ้นอยู่ที่ สิบสาม วัน โดยโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดบึงกาฬร่วมกับทุกภาคส่วนตลอดจนภาคีเครือข่าย รับสมัครเด็กและเยาวชนผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้มีโอกาสปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการประพฤติดี ส่งผลดีแก่สังคมโดยส่วนรวม รู้จักใช้เวลาว่างระหว่างปิดเทอมภาคเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ห่างไกลยาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา ด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีจิตสำนึกเคารพเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดี รวมทั้งได้พัฒนาจิตใจรักษาศีลให้เกิดสติ สมาธิและปัญญา เกิดความรักความผูกพันความใกล้ชิดกับวัดและศาสนา และสามารถนำหลักธรรมตามหลักพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็นำข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังนะครับ จะได้ร่วมอนุโมทนาร่วมกันนะครับ
นะครับเดี๋ยวรับ ที่พิธีกรนะครับ เป็นป้ายชื่อ ครับเดี๋ยวตาม ขั้นตอนต่อไปก็ สิกขา ซึ่งเป็นสิกขาบทคุณพ่อคุณแม่หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ว่า พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สัมพุทธัสสะ ชามิ อารณะ ทัสนา โภสนาเวรมณี
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา